หรือไม่ต้องถ่ายหน้าหนูนะ
โอเค เอ๊ะคนสวยๆนี่ไม่ให้ถ่ายหน้าว่ะ
หนูเห็นใน TikTok อยู่
โอเคเอาเรามาจากไหนกันครับ
อมตะค่ะ
อมตะโอเค อันนี้เอาขาวนะ ไปแกะเอง ตะกี้ก็เหมือนกัน 15 Pro Max ก็ไม่ให้ถ่ายหน้า
แต่ว่า
มาจากชลบุรีเหมือนกันนะ น้องมาจากไหนนะชลบุรีใช่ป่ะ โอเค ไม่ต้องย้ายข้อมูลใช่ป่ะของเราอ่ะ
ใช่ค่ะ
มี Apple ID แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวให้เขาทำเอง
โอเค ได้ครับ วูวามผ่อนเร็ว 1 ปีจบ โอเค เดี๋ยวพี่ติดฟิล์มให้ใส่เคสให้สวยไหม ก็ใช้เองก็เร็วกว่าตัวที่เราใช้อยู่เดิม
ตอนแรกหนูก็อยากได้15 Pro Max อยู่
ก็เอาได้นะจริงๆถ้าเราต้องเอา 15 Pro Max เราก็ไม่ได้ให้แฟนไงแต่นี่เรา
ให้เขา
สายเปย์
รักเขา
รักเขา โอเค จัดไปฟรีดาวน์นะ อมตะคืนบัตรประชาชน โอเคครับ
อย่ามัวแต่มองแหลมทองเทเลโซน iPhone ฟรีดาวน์ผ่อนมือถือ8ริวฟรีดาวน์ iPhone เดี๋ยวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดี๋ยว